สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผมก็ได้เกริ่นไว้ที่น้ำเชียร์ผ้ารวยครับผมครับแนวทางตัวเลขครับผมอาจารย์โกยครับพี่น้องเนาะอาจารย์โกยครับเพิ่นก็ได้มาลงแนวทางลาวพัฒนาครับผมที่น้ำเชียร์ผ้ารวยไปว่าหันเขาตัวเด่นครับผมประกบคู่ว่าเขาแต่ว่า เพิ่นมีเลขรัฐบาลไทยพร้อมครับพี่น้องเก่ามาเชียร์ก็เลยอยากจะมานำเสนอหรือว่าเปิดตัวอาจารย์โกยที่ อ่าเก่ามาเชียร์เนี่ยแหละครับพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยเลขเพิ่นว่าหลายคูว่าหลายหางครับผมครับเลขเด่น เดี๋ยวไปเบิ้งไปฟังน้ำกันครับพี่น้องเนาะ อ่าสถิติหรือว่าข้อมูลครับผมที่ อ่าเพิ่นจะได้เว้าในคลิปเด้อครับพี่น้องครับก็ฟังไปน้ำกันครับ ว่าจะสุดยอดขนาดใดครับผมก็ลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมหนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ดกับอาจารย์โกยเด้อครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์โกยครับผมครับ ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์
ฮัลโหลครับผม
อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์โกยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้ช่องเก่ามาเชียร์เด้ออาจารย์ครับผมก็คือนำเสนอรัฐบาลไทยครับอาจารย์
ครับผม
ครับ เป็นจังไดครับผม ผลงานหรือว่าที่ผ่านมานะครับอาจารย์ บอกให้พี่น้องเอฟ
ที่ผ่าน
ซี ฟังนะครับผม
ที่ผ่านมากอะ งวดที่แล้วก็คือ ไอ้เด็ก มันส่วนมากจะให้เด็กเด่นงวดที่แล้วมันสี่ห้าหก
สี่ห้าหกเข้าที่หกครับผม
ครับผม
อ๋อ เป็นเลขเด่นนี่ถือว่าเดินดีป่ะครับผม
ครับเดินดีครับบ่หลุดจักเทื่อครับ
ปีนี้หลุดไปอาจารย์
ที่นี่ว่าท่านหลุดครับมาหลุด สองงวดวันที่ บ่หลุดหรอกมันมันมาเข่าหลังลอยสองงวด
โอ
มันมี
้
มันมีหานะ
ครับ
หาสองงวดนะ
ห้าศูนย์สามห้าศูนย์สี่
นั่นแหละมันเข่าหลังลอยสองงวด
ไปลักลอยสองงวด
ครับผมนอกนั้นเข่าหน่วยสิบตลอด
นอกนั้นเขาหน่วยสิบตลอดตั้งแต่ปีใหม่มาเด้อครับพี่น้อง ครับ
ครับผม
ก็คือว่า โอ้ ก็ถือว่าติดบนอยู่ครับผมติดบน
ครับ
ครับ
ติดติดบนครับติดล่างบางที่ก็ล่างที่ก็บน
ติดบน ครับ เป็นอ๋อเป็นเป็นบนอย่างเดียวหรือว่ามีล่างน้ำครับผมในนี่
นี่บนล่างพร้อมครับผม
บนล่างพร้อม ครับ
ครับผม
เป็นเด่นบนล่างเลยครับผม เอาลองเบิ่งดูอาจารย์ครับผม
ครับเอาได้บอก
ครับผม
งวดนี้ก็คือ วันที่หนึ่งเดือนแปดหกเจ็ดครับ
ครับผม
เด่น สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
เด่นไปที่ห้า
ต้องมีให้เห็น ครับ เด่นไปที่ห้า
ต้องมีให้เห็น
ต้องมีให้เห็นครับ
เด่นไปที่ห้าครับ
ครับ
จับคู่ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
ศูนย์ห้าสองห้าห้าห้า
ศูนย์ห้าสองห้า ห้าห้า
ครับเน้น ติ๊กไปที่เก้าห้า
เก้าห้า
ครับผม
ครับ เก้าห้า ส่วนตัวตอนนี้มองไว้ว่า หกคู่นี้ สิติดบนหรือล่างดีครับอาจารย์
คิดว่าติดติดบนครับ
จะไปทางบนนะครับผม
ครับไปข้างบนครับ
ครับ น่าจะมีให้เห็นครับพี่น้องสามสี่ห้าแล้วก็เลขชุดประกบคู่นี่ ครับ เก้าห้าบนครับ
ครับ อ่าลงล่างก็คือหกขาครับ ขาหก
อ๋อ จะเป็นหาหกหกหาเนี่ยครับผมกันล่าง
ครับกันกันลงล่างนะ
ครับ นี่แหละครับ แล้วก็ นี่คือคือเป็นชุดร่วม บนล่างเนาะครับผมแต่ว่าข้างเด่นบนครับ
ครับผม
ถ้าจะล่างจริงๆก็จะเป็น
ร่วมบนล่างครับเรียงบน
ห้าหกหกห้า ครับ ปกตินี่จะได้ประกบสามตัวบ่ครับอาจารย์
ปกติ ไม่ค่อยได้ประกบครับครับ
อืม ครับจะเป็นเลขสองตัวครับผม
ครับผม
ครับ สามสี่ห้าครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ต้องมีให้เห็น ร้อยสิบหน่วยครับผม ร้อยสิบหน่วย แต่ว่ากับเพิ่งจะไปแค่ สองงวดเองครับพี่น้องลักลอยครับงวดที่ติดหาด ครับห้าศูนย์สามกับห้าศูนย์สี่ นอกนั้นเขาสิบหน่วยบนครับผม สิบหน่วยบนสิบหน่วยล่าง โอ้หา ครับ เมื่อวานก็ ว่าสิอัดแต่เมื่อวานนะครับผมอาจารย์เพิ่นก็ อ่า บ่ว่างครับผมก็เลยบ่ได้อัดคลิป ครับแต่ว่าลาวพัฒนาเดี๋ยวไปเจอกันที่ น้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม น้ำเชียร์พารวยกับอาจารย์ ครับช่วงนี้เบรกบ่อาจารย์หรือจังไหนครับ
นะครับผม
ช่วงนี้พักพักเบรกบ่
ครับผม
อืม พักเบรก อาจารย์ก็เป็นคน พื้นเพอุบลเนาะอาจารย์
ครับคนอุบลครับ
แต่ว่ามาอยู่กรุงเทพ ก็ เกือบว่ามันสี่สิบกว่าปีแล้วบ่
สามสิบกว่านะครับ
ห้าสิบกว่าครับ เกือบสี่สิบ ก็ ถือว่าจะเป็นคนกรุงเทพแล้วครับผม
อ่า ครับผม นะครับ ตามพ่อเลยพ่อก็ได้คือ ว่าต้องว่าอาจารย์เราเจอหรอกพ่อ
เอาพอได้เนาะครับผม
แต่ ครับพ่อกับรุ่นเดียวกับ ย่ายแม่น้ำเชี่ยล่ะ
หก
สองสี่เก้าเก้า
โอ้หกสิบเจ็ดหกสิบแปดแล้ว
หกสิบแปดนะ
ครับก็อาจจะ ต้องใช้เรียกพ่อนะครับผมอันนี้แต่ว่าใน
ครับ
ในหน้าปกจะเป็น
ครับ
เขียนอาจารย์เด้อครับผม
ครับผม
ครับคุยกันสิเป็นเอิญพอครับ
ครับ
นี่แหละครับผม อาจารย์โกย ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะงวดนี้ขึ้นเวทีครับผมรัฐบาลไทยครับ สามสี่ห้าครับ ถ้ามีเห็นบนล่างนี่ก็จิบเฝ้าโทรหาพอเลยครับผม
ครับผม
ครับงวดนี้มาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องพร้อมกับที่เด็ด เก้าห้า
ได้ก็ ได้ก็เขา ศูนย์อย่างเดียว
เข้าเทศูนย์ครับผม
ผมก็เอามาใส่ครับก็บอกแล้วใส่ผมเอามาใส่ครับพอหลัดเปล่าผมก็ได้อยู่
<laughs> โอ้แม่นอีหลี
เออ
แม่นอีหลีพี่น้องครับ
ผมจะประ ผมจะประกบใส่พอหลัดเปล่าอย่างเดียวแต่ต้องบอกครับ
ครับ เอา
งวดนี้ก็เฮ็ดไว้ละเดี๋ยว
ที่อัดต่อนี่เด้ออาจารย์เออพ่อ
จังเอา ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิอัดต่อเลยครับ
ครับผมครับ
จบคลิปนี้เอา สิรบกวนอ่า พ่อสำนีเด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับขอบพระคุณพ่อโกยครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ อาจารย์โกยหรือว่าพ่อโกยครับผมเพิ่นก็ให้เอิ้นพ่อแล้วครับผมครับก็ได้คุยกันกับ พ่อ ครั้งเดียวครับพี่น้องเนาะที่ลงแนวทางลาวพัฒนาไปเมื่อ งวดวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาครับผมแต่ว่าเพิ่นก็บอกในคลิปอยู่ครับผมว่า ต้องเอาเลขเพิ่นนี่ไปประกบกับพ่อหลาดพร้าวครับผมไปเบิ่งเทียบชนเทียบเด่นในคลิปน้ำเชียร์พารวยก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ครับผมเอามาให้ว่างให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ นี่แหละครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับพี่น้องเนาะที่น้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งรัฐบาลไทยของเพิ่นครับผม กับงวดนี้เพิ่นว่า สามสี่ห้าต้องมีให้เห็นครับผมสามสี่ห้าต้องมีให้เห็นครับเป็นเด่นบนล่างเด้อครับพี่น้องเด่นบนล่าง ปีนี้ยังไม่หลุดครับผมครับ ที่ว่าไปสิบหน่วยแค่สองงวดครับพี่น้องไปหลักร้อยคือห้าศูนย์สามกับห้าศูนย์สี่ครับผมตอนงวดนั้นเพิ่นได้หาทั้งสองงวดครับ แล้วก็ งวดนี้ได้ครับพี่น้องหนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ดได้สามสี่ห้าครับผม เด่นไปที่ห้าครับพี่น้องสามสี่ห้าเด่นไปที่ห้า สองตัวบน กันล่างก็ว่าได้ครับผม เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์ห้าสองห้าและห้าห้า ถ้าเพิ่นเพิ่นฝากอีกตัวหนึ่งมากครับผมถ้าจะเล่นล่างก็คือหาหกหกหานี่แหละครับพี่น้องครับเอาท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกัน ครับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ด ลองเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะเลขของอาจารย์กวยหรือว่าพ่อกวยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ